โอเค ดู โอ้ยปลาเยอะมากเลยอะโอ้โหชีที่นี่เขายืดเลยอะ เฮ้ยเปา นี่มันคือหางอะไรเนี่ย ไซเรนเฮดลุยน้ำมาแล้วครับเพื่อนๆเร็ว สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เนี่ยว่างมาก
ๆรอเดี๋ยวเราอยู่กันที่ไหนเนี่ยเราอยู่กันที่ณทีฟาร์มครับเพื่อนๆนี่ดูดูดู ให้เจ้าเปาดูนี่รอบๆนี่เข้ามาถึงนะเราจะเจอตัวนี้ครับสะพานวัดใจครับสำหรับคนใจน้อย นี่จะเป็นทางยาวเข้าไปเลยนะ เนี่ยเข้าไปถึงคาเฟ่เขาเลยอะ เฮ้ ที่นี่นะครับอยู่ที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะครับนี่ขาดไปแล้วโอเคแล้วเดี๋ยว ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้พ่อรู้สึกแปลกๆเอาย่ามมาทำอะไรครับ
ก็ว่าจะได้เจ๋งๆ
อ๋อจะได้เท่ๆเลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่พอคลิปอื่นผมไม่ได้เอาย่ามมา
อ๋อโอเคเดี๋ยวดูดูวิวดูวิวเห็นไหมวิวสวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม
ผมไม่ชอบ
นี่เห็นไหมอันนี้เรามากันช่วงเย็นนะครับของวันนี้วันนี้เราก็จะใช้เวลาประมาณสามวันนะครับถึงจะไปถึงคาเฟ่ได้ <laughs> ตอนนี้วันนี้เราก็จะเป็นการคานไปเข้าสู่คาเฟ่ครั้งแรกครับของเจ้าเปาครับ วันนี้คงไม่ถึงเหรอ <laughs> อ่ะอ่ะโอเคก็ปล่อยให้เจ้าเปาคานไปนะครับ ที่เนี่ยนะครับเขาจะกว้างมากเลยแล้วก็จะมีแบบโต๊ะให้นั่ง นี่เห็นไหมก็จะมีโต๊ะนั่งครับ ให้อาหารปลาได้ด้วยนะแล้วก็มีเรือถีบด้วย ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่โซนคาเฟ่ก่อนถึงแล้วณที Bistro and Farm ครับเพื่อนๆนี่ก็จะเข้ามาสู่โซนคาเฟ่ก่อนเลยนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปสู่โซนคาเฟ่ก่อนครับ นี่ที่เนี่ยนะมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยครับเนี่ยเดี๋ยวดูเจ้าเปาซะก่อน นี่ก็จะมีมุมถ่ายรูปสวยๆนะเต็มเลยตรงนี้มุมนี้ก็สวยไหม ส่วนเจ้าเปาครับอยู่ที่มุมกระจกครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านดูเห็นไหม สวยนะเพื่อนๆและที่นี่ก็จะมีอาหารจำหน่ายแล้วก็จะมีกิจกรรมด้วยเดี๋ยวคุณพ่อพาไป อ่ะไปไปเดี๋ยวเจ้าเปาไป พาเพื่อนไปต่อครับก็จะมีทั้งโซนที่เป็นคาเฟ่นะครับซึ่งจะมีร้านอาหารด้วยแล้วก็จะมีพวกที่เป็นของหวานนี่เห็นไหมเต็มตู้เลย นะครับแล้วก็มีพวกน้ำต่างๆอันนี้ให้ดู ตรงเคาน์เตอร์บาร์ของเขานะครับ นี่อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะนี่เห็นไหม โอ้โหดูดูดูโอ้โหแบบจุดตรงนี้โอ้โหอย่างเท่จริงนี่ก็จะเดินเลาะไปเรื่อยๆนะซึ่งเขาจะมีจุดให้นั่งที่เป็นโซนริมน้ำด้วยครับ ไปเดี๋ยวเจ้าเปาจะพาไปนะลูกจะมีอาหารปลาด้วย ยี่สิบบาทนะครับนี่ได้แล้ว นี่เขามีเสื้อชูชีพให้ด้วยนะนี่เพราะว่าเขามี เรือเป็ดให้ถีบครับ
Okay.
อ่าไปนี่ก็จะเดินเลาะไปตามสวนมะม่วงครับไปถึงที่นั่งของเรา
Okay.
ไปทางนู้นครับ ก็ซื้อมาทางนู้นเร็ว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 มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วไปไปไปนี่นี่นี่เฮ้ยหนีเข้ามาในซุ้มแล้วเพื่อนๆเฮ้ยดู อันนี้ก็จะเป็นซุ้มของเขาครับที่นั่งเนี่ยจะเป็นสีชมพูเลยนะ เขาก็จะมีจุดให้นั่งนะมีจุดถ่ายรูปด้วยแบบโน้นเห็นไหม นี่แวะถ่ายรูปแล้วก็มีชิงช้าด้วย เฮ้ยเปา มีสไลเดอร์ด้วย สำหรับคนโตนี่แหละ อ่ะไปครับ ตอนนี้เราถึงซุ้มของเราแล้วอากาศรอบๆนะให้ดูนะ นี่โห บรรยากาศดี ส่วนเจ้าเปาครับ ตีเรียกปลาอยู่ครับ นี่เจ้าเปาก็ มาลองสไลเดอร์ครับ <laughs> อยู่ใต้ต้นมะม่วงเอามามามา โชว์สไลเดอร์ให้เพื่อนดูหนึ่งทีครับฮัชชาเอ้ยลื่นเหมือนกันลื่นเหมือนกัน ก็จะเป็นแบบทางเดินทอดยาวไปเลยนะมีจุดนั่งอ่ะหลายจุดเหมือนกันครับ นี่เขาบอกว่าท่านมาเราดีใจขอบคุณที่มาหาเราเดินทางปลอดภัย โดยสวัสดิภาพนะคะคิดถึงเสมอ นี่ถ้าเป่าได้ที่หนึ่งเป่าต้องยืนอันบนสุดเลย ขึ้นมาขึ้นมาอ๋ออันนี้รางวัลที่ สองนะ
ไม่ใช่สาม
อ่าอันนี้รางวัลที่สามเหรออ่าขึ้นไปรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราเดินไปต่อนะมีชิงช้าให้นั่งตลอดเลยนะ
Okay.
ไปไปไปเลาะไปครับ เฮ้ยตรงนั้นเป็นแพแน่เลย เนี่ยแพบนน้ำที่เปาเคยวิ่งเปาจำได้ไหมกี้เราอะไปแป๊บเดียวดูดิ ปลามากันเต็มเลยอะ โอ้โห ดูดูเพื่อนๆเยอะมาก โอ้ยเพียบเลยตัวแรกของเจ้าเปามาก่อนเลยครับ
หมีครับ
ก็คือพี่หมี อันนี้เป็นอัญชันลิ้นจี่หมีกินได้ไหมเปาลองกัดหูมาดิ ฮึบฮึบ มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรอะเจ้าเปา
น้ำแข็ง
มันเป็นน้ำแข็งเนาะแล้วก็มีลิ้นจี่ครับนี่อัญชันลิ้นจี่ครับสีเป็นชมพูกับสีม่วง
อุ้ย
โอ้ลิ้นจี่เรามาเป็นแบบเป็นไม้เลยอะ อือ อาโยย โอเคครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เจ้าเปาครับ ชิมน้ำไปก่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนรสชาติเป็นไงครับ อ่ะชิมน้ำทางนี้ทางนี้ รสชาติเป็นไง
พ่อแม่กินน้ำไปหน่อยหนูหนูอยากกินพรุ่งนี้ก่อน
<laughs> เจ้าเปากินลิ้นจี่ครับให้พ่อแม่กินน้ำไปเลยครับ เนี่ยได้ยินเสียงป๊อปป๊อปไหมเพื่อนๆนี่นี่ดู คืออาหารเราอ่ะ มันไปซุกอยู่ตามขอบขอบครับมันก็ดูดกันจ๊อบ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 เลยอะ เห็นไหม ดูดเยอะเปล่าดู มันดูดตรงนั้นอะ ปับปับโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่เริ่มเลยอะ
นี่
มันจะกระโดดขึ้นไปกินข้างบนไหมเนี่ย อ่าโอเคเราได้กระป๋องใหม่มาแล้วครับนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ อ่าเอาละครับเพื่อนๆดูดูปลาที่นี่นะไกลๆเลย ว้าว <laughs> โอเคดู หูยปลาเยอะมากเลยอะ
ที่นี่น่าจะปลาเยอะกว่าปลาที่อื่นอีกนะ
ใช่ที่นี่เนี่ยน่าจะปลาเยอะมากครับดูดิ โอ้มากันเป็นฝูงฮะ อย่าใกล้มากดิเดี๋ยวกระเด็นใส่เราอีกเอาแล้ว ก็จะโดนพอแล้ว จ้า จ้า โอ้ โหให้ดูปลาใกล้ๆนะ
Okay.
โอ้ เยอะมากเลยอะ เพลินครับ เด็กน้อยดูปลาเพลินครับ อ้าปากกันหวอแหว นี่ถ้าพ่อเอากล้องลงไปมันจะกินกล้องพ่อไหมเนี่ย นี่หวอแหวเลยอะ
โอ้โหที่นี่ปลาเยอะอ่ะ
อ๋อ
เพราะที่นี่ปลาเยอะกว่าที่อื่นอีกนะ
ใช่ที่นี่ปลาเยอะมากเลยอะปลากันแบบแน่นเลยครับ
หนูชอบตัวสีเหลือง
โอเคครับไปครับเดี๋ยวเราจะไปล้างมือกันก่อนนะครับเดี๋ยวไปที่ห้องน้ำกันครับ
Okay.
เนี่ยเจ้าเปาวิ่ง เรามาช่วงเย็นแล้วนะครับบรรยากาศก็จะดีมากเลยครับอากาศเย็นสบาย ที่นั่งก็ลมเย็นครับ ตามเจ้าเปาไปเรื่อยๆนะ ไซเรนเฮดลุยน้ำมาแล้วครับเพื่อนๆเร็วต้องหนีแล้วโอ้โหดูว่าเจ้าเปามันไปแล้วอะ ไปไปไปหนีไปหาเจ้าเปากันครับ ไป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 ไหนแล้ว ไม่รอพ่อเลย มาถึงที่เราพอดีครับ มาถึงครับนี่อาหารอย่างแรกของเราก็มาแล้วครับเพื่อนๆอันนี้ครับคืออะไรครับ อ๋อเป็นกระดิ่งนะครับเวลาเราเรียกจะสั่งอาหารเนี่ยพี่ก็จะสั่นกระดิ่งครับพี่เขาก็จะเอาอาหารมาให้ นี่อาหารมาแล้ว ของเจ้าเปาเป็นชีสบอลครับเพื่อนๆนี่งำเข้าไป
ผมชอบชีสบอล
แล้วอาหารของคุณแม่ก็มาแล้วเช่นเดียวกันครับ ส้มตำ
ลาล่า
ใช่ที่ไหนล่ะ เดี๋ยวเจ้าเปาก็จะเริ่มทานอาหารแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ชีสบอลของเจ้าเปา หันมาให้เพื่อนๆดูหน่อย
พอรู้
โอ้ ดูชีสยืดเลยอะ ยืดโอ้โหชีสที่นี่เขายืดเลยอะ เฮ้ยเปา
อืม
นี่มันคือหางอะไรเนี่ย เฮ้ยในกระเป๋าเจ้าเปา มีตัวอะไร
ก็คือแกผิด
<laughs> นี่ ตุ๊กแกผีเพื่อนๆมายังไงเนี่ยดู
ตุ๊กแกพิษ
ดูตามันดิโอ้โห ตาหายไปข้างนึงแล้ว
อืมไม่ยืดหยุดเลย
<laughs> อ่ะส่วนเจ้าเปาไม่สนใจแล้วครับ กินอย่างเดียวครับ
คือไม่ยืดหยุดเลย
โอ้ยืดไม่หยุดเลยเหรอ โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราให้เจ้าเปาทานอาหารก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปลุยกันต่อครับเพื่อนๆ
อืม
เมนูของพวกเราก็มากันครบแล้วแต่เจ้าเปานี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับนี่เมนูของเรานะครับก็จะมีส้มตำอันนี้ก็จะเป็นหลนกุ้งนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็เป็นปลานิลทอดครับอันนี้ทั้งตัวหนึ่งร้อยยี่สิบเองนะเพื่อนๆ คืออาหารที่เนี่ยไม่แพงเลย
ทำไมเราไม่ปล่อย
ฮะปล่อยเจ้าเปาลงไปเหรอ
ไม่ได้ปล่อยปลาตัวนี้ปล่อย
<laughs> โอเคปลาตรงนี้กระโดดลงไปเลยไม่ใช่นี่มันทอดแล้ว
ตายเลยเหรอ
อ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เจ้าเปาทานอาหารก่อนนะ
ต้องทำยืด
เพลินครับชีสบอลแบบยืดๆเลย อืมว้า เอาละครับตอนนี้เมนูอะไรถัดไปครับเจ้าเปาครับ
เค้กครับ
อืมเป็นรูปอะไรอะเป็นรูปอะไรให้เพื่อนๆดูดิ
หมีปั้นดินน้ำมัน
อืมอ๋อเป็นเค้กครับอันนี้ก็จะเป็นชีสเค้กนะครับเพื่อนๆนี่เป็นรูปหน้าหมีด้วยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆให้ดูใกล้ๆนี่เห็นไหมเฮ้ยนั่นมันไกลเกินแล้วนี่เป็นรูปหน้าหมีเห็นไหม น่ารักอ๋อแล้วมีดอกไม้มาด้วยครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เจ้าเปากินเค้กไปก่อนนะครับ นี่ครับในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์เนี่ยที่นี่ก็จะมีกิจกรรมด้วยนะครับวันเสาร์แปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ยจะชมการเก็บไข่ปลา ทั้งเสาร์และอาทิตย์เลยเวลาเที่ยงนะครับก็สามารถร่วมเรียนรู้เก็บไข่ปลานิลได้ด้วย นะครับแล้วก็ สามารถให้อาหารลูกปลานิลในฟาร์มได้ด้วยอันนี้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นี่ดูนี่เราก็เพิ่งเคยเห็นนะ โอ้ยไข่ปลาดูดิน่ากินเลยอ่ะ นี่พอตอนกลางคืนนะตรงเส้นทางเดินครับเขาก็จะเปิดไฟด้วยนี่เห็นไหมมีไฟข้างๆครับ เนี่ยส่วนเจ้าเปาก็เดินไปสบายเลยโอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ณที bistro and Farm เป็นไงครับสนุกไหมเจ้าเปา
สนุกครับ
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะคนคุย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง paostory ด้วยนะครับ ไปแล้ว